สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เฮงเฮงสตอรี่ค่ะทุกคนพบกับแม่บีอีกแล้วนะคะ กับกับต้นบุษราคัมชมพูไซส์แม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นแม่พันธุ์บุษราคัมชมพูแม่ลูกห้าหน่อนะคะ ทุกคน มีลูกห้าหน่อนะคะ หน่อลูกนั้นจะมีเป็นต้นใหญ่สามหน่อและมีหน่อเล็กพ้นดินมาสองหน่อนะคะ ทุกคน เชื้อแม่นั้นนะคะ จะด่างสลับนะคะ ทุกคนมีสลับเขียวสลับด่าง ใบที่ด่างเยอะและใบที่ด่างน้อยนะคะ ทุกคน สำหรับแม่บีนั้นนะคะ ต้นแม่เชื้อที่ ด่างแบบนี้นะคะเขาจะโตเร็วนะคะ ทุกคนโตได้ดีนะคะ แล้วก็แข็งแรง แล้วก็จ่ายลูกออกมาให้เราสวยนะคะ ทุกคนสำหรับแม่บีนั้นจะเลือกแบบนี้นะคะ ทุกคน เรามาดูต้นเชื้อแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ จริงๆแม่บีก็คิดไว้ว่าจะเอามาทำจำนวนนะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะยก ไปตั้งทำแม่พันธุ์ที่บ้านหรืออยากจะเอาไปต่อยอดนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามแม่บีได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราดูเชื้อแม่พันธุ์กันก่อนนะคะ ใบนี้นะคะ เป็นใบแม่พันธุ์ ใบต้นแม่นะคะ ใบที่ด่างสวย เขาจะด่างสลับแบบแบบนี้นะคะ สลับแล้วมาเขียว ใบนี้คือใบใบรองล่าสุดนะทุกคนเขาจะมีม้วน ม้วนใบล่าสุดกำลังจะกลางนะคะ คือใบนี้นะคะ ทุกคน แต่แม่บีก็ดูนะคะว่า เออมัน อมชมพูนะคะ คิดว่าด่างแน่นอนนะใบนี้นะ ด่างแน่นอน แล้วเขาเขาจะสลับเขียวแบบนี้ แล้วก็ด่างด่างมีใบด่างน้อยด่างเยอะแบบนี้นะคะ ทุกคนสำหรับแม่บีว่าคิดว่าเชื้อแม่พันธุ์แบบนี้คือดีมาก นะคะ เลี้ยงง่ายโตไวจ่ายลูกสวย ทีนี้มาดูต้นลูกนะคะ ลูกต้นหนึ่งต้นที่หนึ่งนี่คือต้นสูงเท่าต้นแม่เป็นไซส์แม่แล้วนะคะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบเลยทีเดียว ต้นนี้นะคะเขาก็จะด่างสลับได้แม่นะคะ ทุกคน แล้วตัวนี้เป็นใบ รองล่าสุดนะคะ ใบที่ด่างสวยคือใบนี้ นะคะ แล้วก็จะมีด่างติดมาด่างนิดหน่อยแบบนี้นะคะ ทุกคน อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นหลุดเขียวไป ส่วนหลอดใหม่นะคะ ก็อมชมพูมาเลยนะคะ ทุกคนสำหรับบุษราคัมชมพูนะคะ เราจะดูว่าเป็นบุตรชมพูไหม หลอดใบแรกที่ออกมานะคะ ถ้าด่างแบบถ้าขาวแบบนี้อมชมพูแบบนี้อมเป็นบุตรชมพูแน่นอนนะคะ ดูได้ไม่ยากนะคะ อันนี้คือหน่อแรกนะ หน่อแรกนั้นสามสิบเซน น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบเซนนะคะ ความสูงของลูกหน่อแรก ทีนี้หน่อที่สองมีสี่ใบนะคะ ทุกคนสี่ใบนะคะ อ่าจัดได้ว่า ด่างหลุดด่างไปแค่หนึ่งนะคะ จะมีใบนี้ นะคะ ส่วนใบนี้อ่าเป็นใบล่าสุดนะคะ สีสวยมาก ใบรองล่าสุดนะคะ แล้วก็เป็นใบล่างสุดกำลังจะทิ้งใบ คือด่างสวยนะคะ หน่อที่สองและหน่อที่สามก็จะมี สี่ใบเหมือนกันนะคะ ทุกคนด่าง ด่างสวยทุกใบเลยนะคะ ส่วนใบนี้เป็นใบล่าสุดของหน่อที่สามนี่ แต่ละใบด่างแบบนี้เลยนะคะ ต้นลูกอันนี้คือใบล่างสุดของเขาที่กำลังจะทิ้งใบไป แล้วเรามาดูหน่อที่สี่และหน่อที่ห้านะทุกคน หน่อที่สี่หน่อที่ห้านั้นจะเป็นหน่อ หน่อแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นหน่อนี้นะคะ ที่เป็นเขี้ยวแทงแหลมๆแล้วก็ จะมีข้างในนั้นคือหน่อที่ห้าแล้วจะมาอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า แม่พันธุ์ชั้นดีเนาะะมาดูเง่าแม่พันธุ์ หูใหญ่ใหญ่และยาวมีดอกด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ด้วยความน้องอยู่ในกระถาง AirPods สิบสอง นิ้วนะคะทุกคน กระถาง AirPods สิบสอง นิ้วแล้วทีนี้ แม่บีเอาไปเลี้ยงเขาไปวางไว้ในแปลงในสวนนะคะ วางไว้บนดินในแปลงนะคะ ทีนี้รากเขาก็จะ มีพื้นที่ชอนชัยเนาะรากเขาก็เลยยาวนะคะ ทุกคนแม่แม่บียกออกมา ก็เลยต้องเอาดินใส่กระถางใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ รองก้นเขานะคะ รองก้นรองรากไว้นะคะ รากดีมากค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ สวยงามมาก เลี้ยงธรรมชาตินะคะ ทุกคนสี สีสดนะคะ ต้นจริงสีสด นะคะ ทุกคนสวยมาก ส่วนใบที่สำหรับบุษราคัมชมพูที่ใบที่แก่นะคะ สีเขาก็จะ drop ลงเป็นสี แบบนี้สีอมชมพู สีครีมครีม ขาวๆแบบนี้นะคะ นะใบแก่เขาก็จะ ด่างแบบนี้เขาสีก็จะ drop ลงนะคะสำหรับใบใหม่ที่มีเชื้อชมพู เข้มๆดีๆเขาก็จะออกมาสีเข้มแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ นี่ สำหรับบุษราคัมชมพูคุณแม่ลูกห้านะคะทุกคนใครสนใจยก หรือใครสนใจ ชิ้นตาก็ยังมีแบ่งปันนะคะ ส่วนคลิปชิ้นตาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปชมย้อนหลังคลิปแม่บีได้เลยนะคะมีแบ่งปันนะคะ ชิ้นตาก็จะเริ่มต้นที่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยนะคะ แล้วแต่ขนาดชิ้นนะคะทุกคนสำหรับบุษราคัมชมพู นี่เลยค่ะเราจะแบ่งปันชิ้นตาแล้วก็จะสอนวิธี เอาไปอนุบาลเอาไปอบนะคะสำหรับมือใหม่ด้วยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ <coughs> ดินที่แม่บีใช้นะคะ แม่บีก็จะใช้เป็นดิน ใบก้ามปู มะพร้าวสับ เพอร์ไลท์นะคะ นี่เลย ใครก็จะมีพี่ๆสอบถามสูตรดินกันเข้ามานะคะ ก็จะมีหลักๆเลย มะพร้าวสับ ใบก้ามปู เพอร์ไลท์ แล้วก็ มีมูลไส้เดือนด้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ถ่านมีบ้างนะคะทุกคน สำหรับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ หลักๆก็จะแค่นี้เลย แล้วก็จะมีใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 ปุ๋ยสูตรละลายช้า ใส่สามเดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ บางท่านเอาไปเลี้ยงก็มันก็จะ บอกบอกไม่ค่อยออกหน่อ มันก็แล้วแต่สภาพ สภาพอากาศ การดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ขึ้นอยู่กับ การรดน้ำใส่ปุ๋ยด้วย เรามาดูดินที่แม่บีผสมปลูก ต้นไม้ในสวนนะคะ และก็หนึ่งในนั้นคือไม้บุษราคัมที่ใช้ดินดินนี้แน่นอน นี่นะคะ ใบก้ามปูมี แล้วก็มีเพอร์ไลท์ ส่วนปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยออสโมโคส นี่แบบนี้เลยที่ใช้ผสมนะคะ นี่กาบมะพร้าวสับใบก้ามปูเพอร์ไลท์แล้วก็ถ่านถ่าน นี่นะคะถ่าน ทุบแบบนี้นะคะทุกคน ผสมให้เข้ากัน นี่เลย ดินก็จะไม่ ไม่แน่นนะคะ ดินก็จะเป็นแบบนี้โปร่งๆแบบนี้ค่ะทุกคน ต้นไม้ของใครนะคะที่ไม่ค่อยออกหน่อไม่ค่อยโตนะคะ รากเน่านะคะทุกคนก็ลองดูนะคะลองผสมดินสูตรนี้ดูนะคะ หลักๆก็มีกาบมะพร้าวสับใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูหมักเนาะแล้วก็ จะเป็นเพอร์ไลท์ปุ๋ยออสโมโคสถ่านแล้วก็หินภูเขาไฟนะคะหินภูเขาไฟก็จะเป็นเบอร์นี้เนาะ แค่นี้เลยค่ะทุกคน นี่ แม่บีเอามาอัพกระถางมาอัพกระถางไม้นะคะผสมเต็มกระบะเลยส่วนใครที่เอ่อหาวัสดุไม่ได้นะคะอยากจะได้ดินที่ ปลูกสำเร็จเลยแม่บีก็แบ่งปันนะคะขายเหมือนกัน นี่ กิโลละเจ็ดสิบห้าบาท นี่นะคะ หนึ่งกิโลนะคะ ก็ใช้ปลูกได้ประมาณ สามสี่ กระถางนะคะ ทุกคนกระถางประมาณนี้นะคะ สามสี่ กระถาง นี่ก็จะเป็น เป็นถ่านนะคะ ที่แม่บีทุบถ่านทุบให้ได้ความละเอียดประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุบให้ได้ความละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาผสมในดินแบบนี้นะคะ แล้วดูกาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับก็ใช้เป็น เบอร์ประมาณนี้เนาะ หรือเบอร์นี้ก็ได้นะคะ ทุกคน เราเอามาหมักไว้ประมาณสามวันนะคะ หมัก สามวันนะคะ ทุกคนให้ได้สามวันเลยนะ มันจะได้เป็นสูตรดิน ที่แม่บีปลูกนะคะ หมักแล้วก็ แล้วก็เปิดน้ำทิ้งแล้วค่อยนำมาใช้นะคะ ทุกคน อันนี้สามวัน ก็จะเอามาลงดินแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นดิน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็ทักได้ค่ะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้นะคะ ทุกคนสำหรับดิน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นตาบุษราคัมชมพู หรือชิ้นตาบุษราคัมด่างเหลือง ชิ้นตามิ้นด่างชมพู หรือว่าดินปลูกนะคะ ทุกคน สอบถามเข้ามาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ